สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ นะวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนก็คือว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนนะไปดู อี พี แรกของอ่าเขาเรียกว่าซีรีส์นี้ได้เลยนะครับก็คือซีรีส์ผู้ผู้เล่นใหม่สายฟรีนะครับก็คือว่า ไอ ดี นี้เนี่ยไม่เคยเติมเลยนะครับอย่างเช่นอ่าแพ็คแปดสิบเก้าเอยหรือว่าแพ็คอันนี้นะครับผมสองร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยก็ไม่เคยเติมเลยนะครับไม่ได้แบบว่าเติมเลยนะจะเป็นสายฟรีทุกคนได้ดูเลยนะครับก็คือว่าอย่างแรกเลยนะครับผู้เล่นใหม่นะผมแบบว่าแนะนำที่สุดเลยก็คือถ้าใครอยากจะเริ่มต้นเล่นจริงๆนะก็บางคนก็อาจจะทำไก่ตั๋วหรือว่า อ่าเริ่มเล่นนะผมแนะนำเลยนะให้เริ่มเล่นช่วง Collabo Ranger ดีกว่าเพราะว่าช่วง Collabo Ranger เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอ่าแบบ buff ต่างๆหรือว่าก็แจกของแล้วก็ยังมีไอ้นี่นะครับผมแบบ stage พิเศษอ่ะมันจะมีดาวเคราะห์ collabo นะซึ่งให้เลเวลเราค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยอัพเวลอัพเวลเนี่ยได้ไวขึ้นนะทุกคนแล้วก็แจกของแบบว่าเมื่อเราเคลียร์เสร็จเนี่ยมันก็จะแจกของให้เยอะเลยนะโอเคนะทุกคนก็คือ ข้อแรกเลยนะเปิดสุ่มหา Ranger แบบว่าที่แบกทีมสัก สองสาม ตัวนะครับอย่างเช่นรอบที่แล้วเนี่ยผมก็เปิดได้เจ้าริวมาแล้วก็เคนะครับซึ่งแน่นอนนะครับตอนนั้นน่ะผมก็มี Ranger แบกสองตัวแล้วก็คือเจ้าเคแล้วก็ริวจากนั้นเนี่ยผมก็พยายามเก็บ ruby นะแล้วก็ไปสุ่มเกียร์ช่วงคริสต์มาสนะครับผมอ่า จากนั้นเนี่ยทุกคนผมก็สุ่มเนี่ยเห็นไหมผมได้เจ้าอามามานะครับด้วยตั๋วห้าสิบใบมั้งแล้วก็ หกร้อย ruby เนี่ยได้เจ้าอ่าแซลลี่หมวกแดงแล้วก็เจ้านี่ครับผมอดิติกินะก็คือตอนนี้เนี่ย ผู้เล่นใหม่นะครับก็อย่างน้อยเนี่ยก็มีห้าตัวนะไว้เล่นนะแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยก็มีสองตัวเปิดให้ได้สองตัวก่อนนะครับหรือว่าสามตัวก็ได้นะซึ่งตัวที่แบบว่าปกติที่ผมแนะนำเลยนะก็คือจะเป็นเจ้า ที่แบบว่าเปิดได้ตลอดตลอดเลยนะไม่ใช่แบบว่าอ่าช่วงเขาเรียกว่าเขาเรียกแบบพวกแสงมืดอะไรอย่างนี้นะก็จะเป็นเจ้าเคแล้วก็แซลลี่ตัวนี้นะครับผมหมวกแดงแล้วก็จะมีดาวินชีดุริยาง อะไรประมาณนี้นะครับผมที่แบบว่าสามารถทำให้ทีมคุณเนี่ยโหดได้นะ โอเคจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเริ่มเล่นแบบว่าช่วงนี้เลยนะผมแนะนำนะทุกคนให้เปิดให้ได้เจ้ามูนเบสบอลแล้วก็อ่าอลิติกิ โยมิแล้วก็จะเป็นเจ้าเจมม่วงนะครับอ่าก็คือไอ้พวก Ranger พวกนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะปั้นได้ยากนะครับเพราะว่าทุกคนถ้าทุกคนแบบว่าดูตรงนี้นะมันเนี่ยไม่มีร่าง ultra นะครับมันจะเป็นร่าง อ่า hyper นะเพราะว่าร่าง hyper เนี่ยค่อนข้างจะหายากนะครับพวกจุติพวกเนี้ยหายากเลยนะ อ่าเมื่อทุกคนเนี่ยได้ตัวแบกทีมแล้วนะครับผมผมก็อยากให้ทุกคนนะรีบเคลียร์ quest ต่างๆนะครับที่มันจะมีให้มุมบนขวามือนะไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่อ่า quest นี้นะ แต่ว่าจะอยู่ตรงนี้เลยอะตรง puzzle ตรงนี้นะครับผม puzzle นะอ่าก็ทุกคนต้องรีบเคลียร์ให้เสร็จนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะได้มา ห้าร้อย ruby นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนนะไปหา add เพื่อนที่เล่น LineRangers แล้วก็ไม่เล่น LineRangers นะ ถ้าเรา add เนี่ยเราก็จะได้ช่วยเหลือค่า F ตรงนี้เนี่ยเอาไปซื้อกระป๋อง EXP นะทำให้เวลเราอัพไวแล้วก็เพื่อนที่ไม่เล่น LineRangers เนี่ยเราก็สามารถเชิญเขาเนี่ยให้มาเล่นได้แล้วเราก็จะได้มา หนึ่งร้อย ruby นะครับโอเค ได้ ruby มาอย่างฟรีๆแล้วก็ได้ค่า F แบบว่าสำหรับคนที่เล่น LineRangers ด้วยนะ เอามาซื้อตรงนี้เลยนะครับผมจะทำให้เวลของคุณเนี่ยอัพได้ไวขึ้น แล้วก็ค่า F เอาไปใช้แบบว่าได้หลายอย่างนะ ก็เอาไปซื้อขนนกก็ได้นะ แล้วก็เอาไปเปิดตรงนี้เลยครับผมช่วงนี้ทุกคนไม่มี guild raid ใช่ไหมขาดแคลนเกียร์ก็มาเปิดตรงนี้เอาก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าอยากสะสมเนี่ยก็เปิดตรงนี้ได้นะ ไอตรง normal gacha นะ โอเคทุกคนจากนั้นเนี่ย ขั้นตอนถัดไปนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาเคลียร์ด่าน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ให้ได้นะ เพื่อรับไอเทมใหม่นะครับ ไอด่าน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยก็คือหลังจากไอด่านเมฟิสโตตรงนี้นะครับผมเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยขึ้นไปด่านสถานีอวกาศแล้วเนี่ยทุกคนก็จะได้ไอเทมที่แบบว่าใช้งานได้ดีขึ้นนะ ก็คือไอเทมนี้เนี่ยมีประโยชน์นะ เวลาคุณเล่นด่าน stage พิเศษเนี่ยมันจะใช้ได้นานขึ้นนะ โอเค จากนั้นนะครับทุกคนก็ให้มาอัปเกรดห้องทดลองของลีโอนาร์ดให้สำเร็จนะครับเนี่ยเห็นไหมผมก็พยายามอัปเกรดก็คือว่าอย่างแรกเลยนะ อัพห้องผลิตวัตถุดิบให้ถึงเวลหกก่อน เพราะว่าเมื่อเราอัพถึงเวลหกเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างวัตถุดิบได้สองช่องนะครับ เมื่อถึงเวลหกเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็อัพไอ้ตรงนี้เลยนะครับ ห้องแปรรูปคริสตัลนะ โอเค ก็คือจะได้แบบว่าให้มันเนี่ยสามารถแปรรูปคริสตัลแล้วก็ได้แร่มากกว่าเดิมนะครับ จากนั้นเนี่ยทุกคนผมก็เมื่อประมาณถึงประมาณเวลสิบสองแล้วเนี่ยผมก็จะมาอัพห้องไอ้นี่นะ เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างจะนานเลยนะ เวลาดูดิเจ็ดชั่วโมงอะ่ะ แต่ว่าถ้าผมอัพอันนี้เสร็จแล้วนะ สิบเอ็ด ก็จะได้มาสามช่องนะครับ ผมก็จะพอแล้ว ผมก็จะอัพตลอดเลยนะ ก็จะเป็นห้องแปรรูปคริสตัลอ่า ให้ถึงเวลยี่สิบ จากนั้นเนี่ยผมก็มาอัพห้องตามพวกนี้เลยครับผม โอเค แล้วก็ทุกคนพยายามเห็นไหมทุกคนผมพยายามอ่าที่จะเก็บแร่ย่อยแร่ต่างๆนะครับ แล้วก็เอามาเปิดหากบจากที่นี่ได้เลยนะ เพราะว่าไอ้กบอัลต้าเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์เพราะว่าเราเนี่ยสามารถเอาไปปั้น max ได้นะครับผมอ่าฮะจากนั้นเลยนะครับผมทุกคนผู้เล่นใหม่เนี่ยพยายามเคลียร์ stage พิเศษให้ได้แบบไอ้กระดานไอ้ด่านกะโหลกหินอมตะนะผมแนะนำให้เคลียร์ให้ครบหกด่านเลย แล้วก็ไอ้ด่านวิหารขนนกเนี่ยก็เคลียร์ให้หมด แล้วก็ไอ้ดาวเคราะห์ลีโอนาร์ดเนี่ยพยายามเคลียร์แค่ด่านห้าด่านหกส่วนไอ้ต้นไม้เขียวชอุ่มเนี่ยก็คือมันจะเป็นด่านธาตุใช่ไหมครับผมแนะนำให้เคลียร์ด่านห้าแล้วก็หกนะครับแค่นี้พอนะไอ้ด่านอื่นไม่ต้องไปแตะนะครับเพราะว่ามันเปลืองขนนกแล้วก็เลเวลมันไม่ค่อยได้เยอะอะไรมากเท่านั้นแหละ แต่ถ้า พอมีไอ้ด่าน collabo นะ ทุกคนต้องเคลียร์ให้ถึงตั้งแต่หนึ่งถึงหกเลยนะครับผม เพราะว่ามันได้เวลค่อนข้างจะเยอะเลยนะ จากนั้นนะครับผมผู้เล่นใหม่เนี่ย ก็ผมแนะนำอีกอย่างเลยนะ อย่างสุดท้ายก็คือการทำ พี ร้อยครับ พี ร้อยเนี่ยจะจะสามารถทำให้ทีมเราเนี่ย อ่าเก็บวัตถุดิบต่างๆได้ง่ายขึ้นนะ อย่างเช่น เวลาคุณเนี่ยชนะด่าน stage พิเศษอย่างอ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะ ด่าน stage พิเศษนะ เอ้ยไม่ผมจะไม่เล่นด่านนี้นะ เพราะว่าด่านนี้ไม่ค่อยมีของเท่าไหร่ ผมจะเล่นแค่ไอ้ด่านกะโหลกหินอมตะนะครับ โอเค มาผมก็จะใช้เพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยจะช่วยแบกทีมเราได้ ทีมได้ <laughs> แบกทีมเราได้นะครับผมโอเค มา ผมก็ส่งไป Ranger ไป เมื่อทุกคนเนี่ย ทุกคนก็คงแบบว่ารู้แล้วนะว่าคุณเนี่ยเมื่ออ่าชนะด่านต่างๆแล้วนะ ทุกคนก็จะได้รูเล็ตมา เขาเรียกว่ารางวัลพิเศษนะครับ ดูนะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู นี่เห็นไหมผมก็โอ้ทีมผมตอนนี้คือแบบว่าโชคดีว่ะ คือแบบว่าตอนนี้เนี่ยก็ขาดแค่ธาตุไฟนะ คือเนี่ยดูดิโอ้โหธาตุแสงธาตุมืด แล้วก็มีทั้งริวทั้งเคโอ้โห คือแบบว่าสุดจริงนะ ทุกคนต้องไปดู อี พี แรกของผมคือ ตอนแรกมีแค่เคกับริวนะ คือตอนแรกก็คิดว่าจะเกลือแล้วแหละ แต่ว่าไม่เกลือนะ โอเค ทุกคนเมื่อกี้ก็เห็นกันแล้วนะ ก็คือมันจะมีรูเล็ตรางวัลแค่หนึ่งอย่างนะครับ แต่ถ้าทุกคนเนี่ยมีทีม พี ร้อยเนี่ย ก็คือทุกคนต้องเป็นแบบว่า พี ห้าร้อย หนึ่งทีมใช่ไหม ก็จะได้รูเล็ตมาเพิ่มอีกหนึ่งรูก็คือคุณจะได้รางวัลมาสองอย่าง แต่ถ้าเกิดว่า ทุกคนเนี่ยไม่เก็บใช่ไหมผมว่ามันจะฟาร์มได้ช้าลงอ่ะ เออ ผมแนะนำให้รีบทำเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยทีมผมก็พยายามที่จะเคลียร์ด่านหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แล้วก็ อ่าทำทีม พี ร้อยให้สำเร็จนะ เพราะว่าผมเนี่ยอยากที่จะอ่า ทำทีม พี ห้าร้อยนะ แล้วก็จะได้ไปเก็บพวก Ranger ขั้น hyper ของผมนะครับ โอเคเนี่ยเห็นไหมมันเก็บค่อนข้างจะยากเลยอ่ะทุกคน คือถ้าทุกคนเนี่ยไปเล่นเสียขนนกตรงนี้ใช่ก็คือแบบมันจะไม่ค่อยเกิดประโยชน์อะไร ถ้าเกิดทำ พี ห้าร้อยเนี่ย ก็คือเราจะได้ใช้ได้นานขึ้นไง โอเคปะทุกคนก็สามารถไปดูได้นะครับ ผมทำไว้ให้ดูแล้วนะ ว่าวิธีการเก็บทีม พี ห้าร้อยเป็นยังไง โอเคครับผมทุกคน ก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ